ทุกคนขอโทษพี่ขนมขนมนะ
เหรอพี่เอิงมีอะไรจะเล่าให้พ่อฟังไหม
มีแต่ขนม
เหรอแล้วเดี๋ยววันเด็กเนี้ยพี่เอิงที่โรงเรียนพี่เอิงเขามีงานอะไรคะลูก
วันเด็กที่เขาจะกล่าวอะไร
เหรอแล้วที่หนูพี่เอิงเล่าให้พ่อฟังอะต้องทำอะไรบ้างอะวันเด็ก
เขาจะให้คำขวัญวันเด็ก
เหรอ แล้วที่โรงเรียนมีทำอะไรบ้าง
ของเล่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เอาคำขวัญวันเด็กเขาพูดว่าอะไรบ้างวันนี้ไหนลองท่องสินักเด็กเด็ก นักเรียน ไหนสิลองท่องสิคำขวัญวันเด็กปีนี้คือว่าอะไร
มันจะพูดเลยป๊าป๊า
อ่ะ
คำขวัญวันเด็ก
ครับ คือ คืออะไร
ขอพูด คิดเลย
เอาคิดคิดคิด <laughs> ได้ท่องหรือยัง คุณครูบอกให้ท่องหรือยังคะพ่ออยากรู้จังเลยปีนี้เขาท่องว่าอะไรอ่ะเดี๋ยว
คำขวัญวันเด็ก
อืม
ไม่รู้
<laughs> แล้วปีเนี้ยเขาไอ้วันเด็ก ตกมันไม่กินแล้วนะคะลูกตก ตกแล้วเก็บไปทิ้ง
บีบทิ้งเลย
ดีมากดีมากค่ะเก่งมากพี่เอิงแล้วปีเนี้ยครับวันเด็กมันตรงกับกีฬาสีโรงเรียนพี่เอิงด้วยใช่ไหม
บีบทิ้ง
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะดูมือ
อุ้ยมือเป็นไรอ่ะ
โดนช็อกโกแลต
เหรอ
ไปล้างมือก่อน
ไม่
ตัว
อะไรนะครับ
ถูกอนาคตที่เลือกเอง
คำขวัญวันเด็ก
มาคำขวัญวันเด็ก
อ่า
พร้อมปรับตัว
<laughs>
ถูกอนาคตที่เลือกเอง
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่
เหรอ
ใช่ไหมล่ะไม่ใช่
อืมไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่เพราะไม่ครบ
พ่อพูดว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
พ่อก็ลืมเหมือนกันนะพ่อก็ไม่รู้อะพ่อไม่รู้อะว่าเขาพูดว่าอะไรนะให้เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมพ่อไปดู Google ก่อนได้ไหม
ได้
อะไรนะคำขวัญวันเด็กอะไรนะลูก
คำขวัญวันเด็ก
เบาๆลูก
ทุกโอกาส
อืม
คือการเรียนรู้
อืม
พร้อมปรับตัว สู่อนาคตที่เลือกเอง่
นี นี่เทคที่เท่าไหร่เนี่ยก่อนจะจำได้ <laughs> อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะลูกเพียง
ผมพอด้วย
อุ้ย มีคนชมด้วยขนมปังเหรอลูก
ขนมปังอะไรก็ไม่รู้
นี่
ขนมปัง